สวัสดีค่ะสาวๆเหล่า Kpop Idol ไม่ว่าจะขึ้นแสดงหรือออกงานต่างๆ จะปรากฏตัวในลุคสะดุดตา และคอสตูมของเหล่าไอดอลเกาหลีก็จะกลายเป็นประเด็นร้อนแรงไปทันที ว่าของแต่ละคนจะปัง เซ็กซี่ ร้อนแรง หรือว่ามีกระแสวิพากษ์วิจารณ์ไปในทิศทางไหนกันบ้าง ตามไปดูกันเลยค่ะ เวนดี้ นอกจากเพลงซิมซาลาบิมของ Red Velvet จะฮิตไปทั่วบ้านทั่วเมืองแล้ว สิ่งหนึ่งที่ถูกพูดถึงไม่ต่างกันก็คือ คอสตูมสุดแปลกของสาวเวนดี้ที่มีกระแสตอบรับทั้งด้านบวกและด้านลบจากกลุ่มแฟนคลับ เพราะนางใส่เสื้อสีเขียวพร้อมปุยๆเต็มไปหมด จนโดนแซวว่าแอบคล้ายกะหล่ำปีซอย ยิ่ง match คู่กับกางเกงเลกกิ้งลายพระจันทร์เสี้ยวอีกนะ โอ้ยแม่ ล้ำไปไหน แต่ถึงชุดจะแปลกจนเป็นประเด็นยังไง ความสวยของเวนดี้ก็ยืนหนึ่งทะลุความแปลกอยู่ดี Lisa บาร์บี้ของชาววิ้งอย่าง Lisa เอาจริงๆใส่ชุดอะไรก็เป็นประเด็นร้อนบนสื่อออนไลน์ เห็นได้ตั้งแต่คอสตูมสวยๆ ไปจนถึงแบบแหวกล้ำไม่ซ้ำแบบใครบนโลก ขนาดชุดนี้ที่มีคนคิดว่าคล้ายผ้าม่านวิ้งวับหลากสี ซึ่งนางสวมใส่ในงาน Gaon Chart K-Pop Award 2017 แต่ด้วยความสวยสะกด จากชุดแปลกๆก็กลายเป็นปังได้เฉย แถมยังดู high fashion อย่างไม่น่าเชื่ออีก เรียกได้ว่า Lisa สักอย่างเอาอยู่ทุกงานจริงๆค่ะ ดีโอ เป็นคอสตูมที่ดึงดูดความสนใจแฟนคลับไม่น้อยเลยค่ะ เมื่อดีโอแห่งวง EXO สวมเสื้อสีดำแขนพองในระหว่างการแสดงรายการ SBS Inkigayo ปี 2013 ด้วยความที่ท่อนบนของชุดดูสไตล์เจ้าหญิงเจ้าหญิงมากๆ ทำให้แฟนๆนำรูปของเขาไปตัดต่อทำเป็นมีมใส่ชุดเดรส ผลลัพธ์เราก็เลยได้ภาพของคยองซูในชุดน่ารักปุ๊กปิ๊กมาให้ชมกัน ถ้าเกิดว่าไม่เห็นรูปเต็มตัวของเขาเมื่อก่อน คงคิดว่าเขาใส่เดรสเต้นจริงๆแน่ค่ะ ไซ เชื่อว่าไม่มีใครไม่รู้จักเขาคนนี้ค่ะ กับไซ นักร้องเพลงป๊อปเกาหลีใต้ชื่อดัง งานนี้ตกเป็นประเด็นฮอตอย่างจัง เมื่อเขาแสดงซิงเกิลใหม่อย่างเพลง Gentleman ในกรุงโซล และสวมชุดบอดี้สูทสีแดงขาสั้นกุด ชวนให้สงสัยเหลือเกินว่าพี่ท่านได้แรงบันดาลใจมาจากใคร ก่อนที่ขาเผือกจะไปพบว่า แม่บิยอนเซ่เคยใส่ชุดลักษณะคล้ายกันที่คอนเสิร์ตในแอตแลนติกซิตี้เมื่อปี 2012 นี้เองจ้าแต่แล้ว มาวัดกันไปเลยค่ะว่า ใครใส่ชุดนี้แล้วแซ่บกว่ากัน หายไปไหนกันหมด คนติดตามแอดอยู่ไหนนะ กลับมาดูกันแค่ 12% เอง รีบมาเมาส์กันก่อนจะตกเทรนด์ แวะดูแวะชมกันแล้วชวนเพื่อนมากดไลค์กดติดตามกันเพิ่มด้วยนะ โมโม เมื่อบรรดาแฟนคลับได้เห็นชุดของโมโมแห่งวง TWICE ในงาน Seoul Music Award ปี 2020 ถึงกับเป็นประเด็นกันเลยทีเดียว เพราะขณะที่สมาชิกทุกคนในวงแต่งกายด้วยชุดสีดำดูเป็นทางการ แต่ชุดของเธอกลับเป็นเดรสสั้นมาก มีสายเสื้อบางๆที่ไม่ว่าจะมองมุมไหนก็ดูราวกับชุดชั้นในสตรีเห็นๆ จะเดินเหินหรือขยับทีก็ลำบาก ทำเอาแฟนๆห่วงว่าเธออาจจะได้รับคอมเมนต์ในเชิงที่ไม่น่ารัก จึงพุ่งประเด็นไปที่ตัวสไตลิสต์ผู้เลือกชุดนี้ และถึงขั้นเรียกร้องให้ไล่ออกเลยทีเดียว จัดว่าดุเดือดเผ็ดร้อนจริงๆค่ะ ฮวาซา มาต่อกันที่ฮวาซา มักเน่สุดเซ็กซี่แห่งวงมามามูกันบ้าง ที่กลายเป็นประเด็นร้อนทันที เมื่อเธอแต่งกายในชุดหนังสีแดงเดือดโชว์ต้นขาและบั้นท้ายสุดเซ็กซี่ในงาน Mnet Asian Music Award ปี 2018 เนื่องจากมันดูเปิดเผยสัดส่วนมากเกินไป แต่ถึงอย่างนั้นก็มีแฟนๆ บางส่วนมองว่าชุดนี้สะท้อนถึงความมั่นใจในตัวเองของสาวฮวาซาซะมากกว่า และสำหรับเธอ ชุดนี้คือสิ่งสำคัญที่ช่วยให้การแสดงของเธอออกมาสมบูรณ์แบบยิ่งขึ้น เรียกว่ามีสปิริตของศิลปินอยู่เต็มเปี่ยมทีเดียวค่ะ ทิฟฟานี่และแทยอน สองสาวสมาชิกวง Girls' Generation ทิฟฟานี่และแทยอนทำเอาโลกออนไลน์ลุกเป็นไฟ เมื่อมีภาพของพวกเธอสวมใส่ชุดเดรสสั้นสุดเซ็กซี่ และมีถุงน่องที่รัดสูงจนถึงต้นขา ในการแสดงที่ฮ่องกงปี 2012 แพร่ออกมา ซึ่งหลายๆ คนมองว่าชุดนี้มันออกจะโป๊เกินไปสักหน่อย เพราะสองสาวขึ้นชื่อในเรื่องคาแรคเตอร์น่ารักกุ๊กกิ๊กมากกว่าจะไปแนวเซ็กซี่ และแน่นอนว่าก็มีฝั่งที่ชื่นชอบสาวๆในลุคนี้ไม่น้อยเหมือนกัน แหม ก็คนมันจะสวยช่วยไม่ได้นี่คะ NCT 127 ข้ามมาฝั่งไอดอลชายกันบ้างดีกว่า ซึ่งถ้ามองว่าคอสตูมวงไหนแหวกแนว แอดขอแนะนำ NCT 127 แต่ครั้งนี้เป็นวิกฤตระดับชาติ จนแฟนๆเข้าไม่ถึงเลยจริงๆ โดยเป็นงาน Super Seoul Dream Concert ปี 2016 ที่หนุ่มมาร์คปรากฏตัวในงานพรมแดง ด้วยชุดกระโปรงลายสก๊อตสีแดงยาวทับกางเกงค่ะคุณ ช่างตัดกับสีเหลืองของหมวกไหมพรมสุดๆ แม้ไอเดียของสไตลิสต์จะล้ำเกินไปหน่อย แต่ด้วยใบหน้าหล่อเหลา ก็เลยพอเอาอยู่ได้เหมือนกันจ้า Girls' Generation โลกอินเทอร์เน็ตร้อนเป็นไฟเลยทีเดียว เมื่อมีใครบางคนสังเกตเห็นว่า คอสตูมของสาวๆ Girls' Generation ที่แสดงในงาน KBS Song Festival ในปี 2014 นั้น ช่างดูคล้ายกับแบรนด์ดังอย่าง Dolce & Gabbana ที่มาพร้อมกับเสื้อเชิ้ตสีขาว สวมเข้าคู่กับกางเกงขาสั้นสีแดงสด บางคนก็ว่าเป็นการเคารพต่อแบรนด์ บางคนก็ว่าเป็นการลอกเลียนแบบ แต่ทางด้านสไตลิสต์ออกมาให้การปฏิเสธว่าไม่ได้ลอกเลียนแบบเลย แน่นอนว่าคำตอบนี้ก็ไม่ได้คลายความสงสัยให้แก่ชาวเน็ตแต่ประการใด และปล่อยให้เมาท์มอยหอยกาบกันไปพักใหญ่เลยล่ะ รยูจิน สาวเท่อย่างรยูจินวงอิจี ไม่ว่าชุดไหนก็เอาอยู่ อย่างเพลง Wannabe บน stage M Countdown ในเสื้อเกาะอกสีขาว แต่มันเป็นประเด็นร้อนฉ่า เมื่อชาวเน็ตนิสัยโคนันไปสืบมาจนพบว่าเสื้อเกาะอกที่เธอสวมใส่ แท้จริงแล้วถูกดัดแปลงมาจากกางเกงชั้นในของมารินแซ นอกจากนี้แฟนๆยังไม่พอใจที่รู้ว่าไอดอลในดวงใจต้องสวมรองเท้าที่มีขนาดใหญ่กว่าเท้าของเธอ ขณะทำการแสดงอีกหลายงาน แหม อยากรู้จริงๆว่าใครเป็นสไตลิสต์ น่าจับตีมือซะให้เข็ด BTS ทำเอาแฟนๆเดือดปุดๆ เมื่อรูปหนุ่มๆวง BTS ในชุดคอสตูมหลวมโพก ในงาน Golden Disc Award ครั้งที่ 35 ถูกเผยแพร่บนโลกออนไลน์ โดยชาวเน็ตต่างวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมสไตลิสต์ถึงได้จัดเสื้อผ้าแบบนี้ให้กันนะ ยังไม่พอ งานถ่ายภาพลงปกนิตยสารชาย ก็มีเหตุการณ์ทำนองนี้เกิดขึ้นเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นชุดของจินที่หลวมเกินไป ขนาดรองเท้าของจีมินและวีเกินไซส์ปกติ และกางเกงของชูก้าก็ยาวเกินไปอีก เรียกว่างานนี้สไตลิสต์โดนตำหนิข้อหาขาดความใส่ใจในรายละเอียดหนักมากเลยล่ะค่ะ ซิสตา อีกหนึ่งเกิร์ลกรุ๊ปที่หนีไม่พ้นประเด็นร้อนแรง เมื่อสาวๆวงซิสตาใส่ชุดสั้นสีแดงเพลิงสุดฮอต ขนาดทำให้เวทีแทบลุกเป็นไฟในงาน KBS Drama Award ปี 2011 แต่เหมือนรอบนี้ความเซ็กซี่จะไม่ถูกใจชาวเน็ต ไม่เพียงแค่ความสั้นของเดรสเท่านั้น ยังรวมไปถึงดีไซน์ชุดที่แหวกเป็นรูปตัววีลึกมากจนถึงช่วงท้อง แถมสีผ้ายังกลืนไปกับผิวอีก แฟนๆ ส่วนใหญ่จึงค่อนข้างไม่พอใจกับชุดการแสดงของพวกเธอในครั้งนี้สักเท่าไหร่ เพราะห่วงภาพลักษณ์ของสาวๆนั่นเองค่ะ โมโมแลนด์ เรื่องนี้เกิดขึ้นใน MV เพลง BAM ของสาวๆโมโมแลนด์ที่พวกเธอถ่ายทอดความแตกต่างทางวัฒนธรรมผ่านคอสตูม และกลายเป็นว่าชุดที่พวกเธอสวมใส่ดันจุดประเด็นเรื่องเชื้อชาติขึ้นมา ไม่ว่าจะเป็นชุดเม็กซิกัน ภายใต้หมวกใบใหญ่ หนวดโค้ง และเสื้อตัวโคร่ง ซึ่งแฟนๆออกมาแก้ว่าเป็นเสื้อของแอฟริกันต่างหาก ขณะที่คอสตูมสไตล์อียิปต์ก็ไม่ได้ถูกต้องตามหลักประวัติศาสตร์อีกทำให้แฟนๆต่างชาติออกมาแสดงความคิดเห็นและแก้ไขข้อผิดพลาดที่เกิดขึ้นใน MV กันยกใหญ่ เรียกว่าเรื่องนี้เป็นประเด็นที่ค่อนข้างอ่อนไหวและต้องระวังมากเลยทีเดียวค่ะ NU'EST เป็นอีกหนึ่งในคอสตูมสุดแปลกของวงการบันเทิงเกาหลีใต้ และงานนี้หวยก็มาออกที่หนุ่มๆวง NU'EST ที่โดนสไตลิสต์จับแต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีสันสดใสดีไซน์แปลกใน MV เพลง Sleep Talking แน่นอนว่าพอเผยแพร่ออกไปทำให้ชุดที่หนุ่มๆสวมใส่ถูกจัดเป็น1ใน 15 อันดับเสื้อผ้าสุดแปลกที่สวมใส่โดยไอดอลเกาหลีไป โดยได้รับการจัดอันดับจากแฟนๆนั่นเองนะ เด่นขนาดนี้จะไม่ติดอันดับได้ยังไงคะ จอย Red Velvet เองก็ไม่พ้นเป็นประเด็นใหญ่กับเขาเหมือนกัน เมื่อสาวจอยเข้าร่วมงาน Fact Music Award ในชุดเดรสสีดำ จริงๆก็ทำให้เธอสวยดูมีเสน่ห์นะ แต่เสียอย่างเดียวคือเดรสตัวนั้นสั้นเกินไปทำให้เธอเดินได้ลำบากมาก เธอต้องคอยดึงกระโปรงลงอยู่ตลอดเวลา สุดท้าย ทีมงานจึงหาเสื้อผ้ามาคลุมขาให้เมื่อเธอลงจากเวที งานนี้สไตลิสต์เองก็ไม่พ้นข้อหาถูกตั้งคำถามถึงการเลือกสรรชุดให้กับศิลปินชุดใหญ่เป็นที่เรียบร้อยค่ะ ซอนมี อดีตสมาชิกวง Wonder Girls ถูกวิพากษ์วิจารณ์ชุดใหญ่หลังจากที่เธอตัดสินใจโพสต์ภาพตัวเองลงบนอินสตาแกรมและทวิตเตอร์โดยในชุดประกอบไปด้วยคอเซ็ตสีแดงแรงฤทธิ์ match กับกางเกงขาสั้นสีเดียวกัน รองเท้าบูทหนังและถุงน่องตะข่ายสุดเซ็กซี่ทำให้มีคนวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม ซึ่งคุณแม่ก็ตอบกลับได้แซ่บไม่แพ้ชุดว่า ชุดที่ใส่ไม่ได้มีอะไรผิดสักหน่อยนี่นา โดยที่แฟนคลับของแม่คอยเป็นกองเชียร์และสนับสนุนอย่างเต็มที่ค่ะ ฮโยลิน ไม่เคยแผ่วเลยจริงๆ กับความเซ็กซี่ซูซ่าของฮโยลิน เมื่อนักร้องนำวงซิสตาที่กลายเป็นประเด็นร้อนฉ่า เมื่อเธอปรากฏตัวในชุดสีเงินสุดเซ็กซี่ เผยให้เห็นสะโพก ในงาน KBS Drama Award ปี 2018 เท่านั้นแหละ โลกออนไลน์ลุกเป็นไฟ ทั้งกระแสวิพากษ์วิจารณ์เรื่องเครื่องแต่งกายหรือการเต้นสุดเซ็กซี่ ซึ่งตอนนั้นเธอออกมาให้สัมภาษณ์ว่า จริงๆ แล้วเธอผิดหวังที่ร้องเพลงออกมาได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่กลายเป็นว่าผู้คนกลับถกเถียงเรื่องชุดแทนซะงั้น ส่วนสาเหตุที่เจ้าตัวเลือกชุดนั้น เพราะตัดเย็บด้วยมือและมีเพียงตัวเดียวในโลก โอกาสพิเศษไม่ว่าใครก็อยากใส่ชุดพิเศษด้วยกันทั้งนั้น จริงไหมคะ วอนโฮ แฟชั่นสนามบินในแบบวอนโฮสไตล์ อดีต main dance และ vocal วง Monsta X จุดประเด็นให้แฟนๆใจกระตุกไม่น้อย เพราะเขาเล่นมาในชุดเสื้อยืดสีขาว match กับเสื้อแขนยาวลายสก๊อต พร้อมกับกางเกงขาสั้นลายสก๊อตสีน้ำเงิน ที่ไม่ว่าจะขยี้ตามองกี่ครั้ง ก็กางเกงบ็อกเซอร์ชัดๆซึ่งกางเกงตัวดังกล่าวก็มาจากแบรนด์เวทมองนั่นเอง แปลกไปหน่อย แต่ระดับวอนโฮสักอย่างยังไงก็ลอยดีจ้า ถ้าคุณชอบวิดีโอของเราสามารถแสดงความคิดเห็น กดไลค์ และกดติดตาม แล้วห้ามพลาดวิดีโอใหม่ของเราได้ในวิดีโอหน้านะคะ